สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะขนาด มิติ ความบึกบึนความสมบุกสมบัน ใน การออกแบบรถดีไซน์รถนะฮะว่า คือบางทีเรา มองสมรรถนะมันเราต้องมองให้ออกนะว่ารถเราใช้ระดับไหน รถเราเป็น city car หรือว่า country car <laughs> คือ city car เนี่ย คือมันจะเป็นแบบลักษณะที่ว่าตัวมันจะเล็ก วิ่งในระดับ ระดับ จังหวัด เออ ถ้าวิ่งจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพเนี่ย มันระดับประเทศ <laughs> แต่ถ้า แต่ถ้าวิ่งข้ามไปประเทศจีนเนี่ย คือประเทศจีนเขาก็บอกน็อกหลายคันนะ ที่เห็นไปกับอ่าอะไรอะ ไปกับ tourist ใช่ไหมหมายถึงคาราวาน ที่เขาข้ามประเทศกัน คือถ้ารถมันไม่ ไม่ขนาดใหญ่ มันก็น็อกเหมือนกัน คือบางทีมันต้องพักอะเพราะว่าหม้อน้ำ ความร้อนแฝงที่มันอยู่ในหม้อน้ำเนี่ย จำเป็นนะ เนี่ย คือความร้อน แฝงที่มัน สมบุกสมบันที่มันไม่ได้พักเลยเนี่ย เออ อุณหภูมิทำงานก็จริงแต่ว่าความร้อนที่สะสมนานๆน่ะ คือมันวิ่งไกลอ่ะ เออแล้วความร้อนมันมหาศาลเหมือนมนุษย์อ่ะ ออกกำลังกายมนุษย์จะรู้ใช่ไหมว่า โอ้ยเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากเหนื่อยน้อยมนุษย์มันก็จะรู้ ของมันอัตโนมัติ แต่ว่า ตัวของรถเนี่ยมันอยู่ที่บริษัทที่เขาดีไซน์ ว่าเขาดีไซน์ได้ ถึกถึกทนขนาดไหน คือถ้ามันไม่ถึกอ่ะมันมันเล็กไปอ่ะ เหมือนรถไอ้อะไรนะ รถไอ้ Mazda Family ใช่ไหมเป็นรถกระบะคันเล็กๆอ่ะ เหมือน เอ็น วี อ่ะ ในยุคยุคหนึ่ง เอ็น วี ก็ คือ เอ็น วี มันก็เป็นหัวฉีดนะมันก็เป็นกระบะ กระบะในทรงเก๋งอ่ะ <laughs> คือกระบะแต่ว่า แต่ว่าขับเคลื่อนล้อหน้าก็คือเก๋งมาเป็นกระบะแหละ อืม ทำรถเก๋งให้เป็นกระบะ ก็ เอ็น วี อะแหละขับเคลื่อนล้อหน้า อืม คือ เอ็น วี มันก็ ดีในระดับ ในจังหวัดนะ ไม่ได้ข้ามจังหวัด อืม คือถ้าข้ามระดับเหนือไปใต้อย่างเงี้ย มันก็ต้องรถใหญ่ๆรถกระบะ เออ รถประมาณเนี้ย นะ คือถ้ามันเล็กมาก มันเป็นระดับ Family City ล้อมันก็จะเล็กไปด้วยนะ เหมือนไอ้อะไรนะ ยาริส ยาริสก็ล้อเล็กนะ แต่ว่ามันก็ยังถือว่ามันข้ามแต่ละจังหวัดได้ อืม แต่ว่าถ้าถึกทนเนี่ย ระดับเหนือจรดใต้เนี่ย มันก็ต้องใหญ่ๆหน่อย แอคคอร์ด แอลติส อืม คือล้อมันก็จะบ่งบอกนะว่ามันทนความร้อน ทนอุณหภูมิ อืม แล้วก็ภาระงานที่มันจะเกิดขึ้นในระหว่างที่มันขับเคลื่อนอยู่นะ กระแทกขึ้นที่ลาดชันนะ ประมาณนั้น คือตัวของยานพาหนะเนี่ยไลฟ์สด คือตัวของยานพาหนะเจอแซวเด็กแซว ตัวของยานพาหนะเนี่ยมันจะถูกดีไซน์มาในระดับที่มันมองออกอะว่าเออเนี่ย อย่างเงี้ยคือถึกทนนะ อืม คือตัวของตัวถังอย่างเงี้ย ล้อ ก็ต้องมีขนาดใหญ่นะ เออ ในระดับขี่ข้าม ระดับห้าจังหวัดอ่ะ <laughs> คือถ้าล้อเล็กก็ไปไม่ไหวนะ เออ เนี่ย คือยุคยุคแรกอ่ะ มันเป็นดัสสัน ดัสสันมันก็ยังไม่เป็นกระบะหนึ่งตันนะ มันเป็นเขาเรียกสองแถวป่ะ อืม คือพอเขาดีไซน์มาเนี่ย มันก็จะมีมิติที่มันยังไม่สมบูรณ์ ดัสสัน ดัสสันมันก็ยังเป็นสองแถวอ่ะ ที่เขาเรียกสองแถวรถสองแถวอ่ะ เออ พอมันขยับมาเป็นรถหนึ่งตัน ก็เริ่มที่จะสมบูรณ์ละ ว่ามันเป็นรถขนาดที่มันสามารถที่จะขึ้นเหนือลงใต้ คือรถเข็นผักรถ รถเข็นกระหล่ำปีอ่ะ ก็คือเอากระบะมาเข็นนะ <laughs> เขาเล่นกันห้าตันขึ้นอ่ะ เออ เขาก็ยังไหว คือรถอ่ะพวกนี้มันจะเป็นในระดับที่มันขี่ข้ามแต่ละ คือระดับห้าจังหวัดขึ้นไป อืม คือถ้ามันต่ำลงมามันก็ไม่ไหว เพราะว่า ไดมิเตอร์ของล้อยางของอะไรต่างๆ มันเล็กเกินไป รถไฟฟ้าก็เหมือนกัน รถยนต์ไฟฟ้าก็ ถ้ารุ่นเล็กไปเราก็มองออกนะ ดูที่ยางก็รู้ อืม คือมันเล็กมากอะความร้อนแฝงความร้อนอะไรอย่างเงี้ย คือไม่งั้นก็ต้องพัก พักตาม station ที่เราชาร์จอ่ะ อืม ถ้าไม่ไม่งั้นมันก็ไม่ไหว เพราะความร้อนแฝงความร้อนอะไรที่มันอยู่ในแบตเตอรี่ด้วย อยู่ใน อ่า ชุดไออะไรนะ ชุดไอ convert อ่า ไฟฟ้านะฮะ คือสมัยยุคแรกที่เขาออกแบบดีไซน์มาเนี่ย มันจะเป็นสองแถว แล้วก็มาเป็นกระบะหนึ่งตัน เกิดถ้าไปเล่นหกล้อ คือซื้อหกล้อแล้วมาวิ่งเป็นกระบะ คุ้มไหม ไม่คุ้มนะ ยกเว้นมีของมีเที่ยว คือถ้าเอาหกล้อ มาวิ่งเป็นกระบะ คือวิ่งแบบใช้ในกิจการตัวเองอ่ะ ใช้ในการเดินทางตัวเองอ่ะ มันก็เกินงานไง <laughs> คือ คือถ้ามันเข็นของไปด้วย มันมีโลจิสติกไปด้วยเนี่ย มันก็คุ้มนะ เออ ให้มองกลับกันนะ คือเคยมองเล่นๆว่าจะเอารถ คือมีตังค์เท่านี้ แล้วซื้อหกล้อไปเลยฮีโน่ เออ แล้วก็เอาไว้ใช้ส่วนตัว <laughs> คือก็รับจ้างบ้างอ่ะ แต่มันไม่คุ้มอ่ะโหเอาฮีโน่ไปโรงพยาบาลตัวจังหวัดอย่างเงี้ย คือมันไปก็ไปได้นะ มันก็ติดเวลาด้วย คือมันก็มีเวลาเก้าโมงใช่ไหม เออ เรื่องของเรื่องคือมันติดเวลา แต่ถ้าแบบตจวจ๋าเลยเนี่ย ได้นะ หมายถึงได้แต่ว่ามัน มันคุ้มค่าน้ำมันไหม <laughs> แล้วภาษีด้วยใช่ไหม ภาษีน่าจะประมาณหกพันอ่ะ อืม คือถ้ามองกลับกันน่ะ ไม่ซื้อกระบะ ซื้อหกล้อ แล้วใช้หกล้อน่ะ ในชีวิตประจำวัน โดยที่ไม่ต้องเข็นของ ไม่คุ้มนะ อืม คือในตัวมันเนี่ยจะต้องมีผลผลิตทางการเกษตร มีมันมีข้าวโพด ที่มันจะต้องแบกไปไปคุ้มค่างานตรงนั้นมากกว่า ถ้ามันไม่แบกไปเนี่ย แล้วคุณใช้รถเปล่า กระบะดีกว่า ประหยัดน้ำมันกว่า นะ ให้มองกลับกันว่ามิติของตัวรถอ่ะ มันถ้ามันใหญ่มากอ่ะ มันก็เกินงาน อืม ประมาณนั้น ตัวนี้เป็นร้อยยี่สิบห้านะ โอ้รถก็ไม่ได้ล้างเลย ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าถึกทน คือถ้าเล็กมากมันก็เวลาซ้อนเยอะๆ ก็ลำบาก อืม คือส่วนมากอะตจวอัดสามอัดห้า <laughs> ไม่รู้อะไม่มีใครเห็น เสรี ก็มันตจวจะให้ทำไง มันก็ต้องอัดห้าอยู่แล้ว <laughs> พ่อแม่ลูก เออ ลูกอีกสาม พ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสามก็อัดห้า คือตจวมันเสรี มันไม่มีใครมาเห็นหรอก มันไม่ใช่ในเมือง รถมันต้องสมรสมรรถนะมันต้องถึงอ่ะ ดูเฉพาะด้านหลังเนี่ยดูโช้ค วาย เอส เอส Hammer <laughs> ดูกล่องสัมภาระซะก่อน แหมกุญแจไม่ได้มา คือความใหญ่โตของมันอ่ะ มันคุ้มงานนะ ถ้ามันเล็กมันก็ มันก็เหมือนกับว่าอะไรอ่ะ คือความทนทานมันด้วยแชสซีมันด้วย ตัวถังมันด้วยนะ ตัวนี้หัวฉีดนะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ตัวนี้หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ห้าจุดห้า นะ แล้วก็ คือหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ห้าจุดห้า เนี่ย ความประหยัดน้ำมันอ่ะ มันจะมาเยอะ มันจะมาเต็มนะ คือ งานต่อการจุดระเบิดเนี่ย หัวฉีดอ่ะ มันจะได้เปรียบคาบู เพราะว่าหัวฉีดเวลาดับ ปิดสวิตช์อ่ะ เออ ปิดสวิตช์เครื่องปุ๊บเนี่ยคือดับ นะ แต่ถ้าเป็นคาบูเนี่ย ปิดสวิตช์เครื่องปุ๊บเนี่ย ลูกสูบมันยังชักขึ้นชักลงนะ สมมติชักขึ้นชักลงประมาณสักสามครั้ง ไอประมาณสักสี่ครั้ง คือกว่าเครื่องมันจะหยุดนิ่งอ่ะ ประมาณสักสี่ครั้ง ชักขึ้นชักลงนะ แล้วสี่ครั้งวันละ คุณใช้รถวันละกี่ครั้งอ่ะ คุณใช้รถวันละยี่สิบครั้ง สี่ห้ายี่สิบ แล้วก็บวกกันไปทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ คือลูกสูบมันก็ต้องชักขึ้นชักลงโดยคาบูมันก็ดึงน้ำมันเข้าไป แต่ว่าหัวเทียนมันถูกตัดเพราะว่าเราปิดกุญแจใช่ไหม เออ พอเราปิดกุญแจแต่ว่าคาบูมันยังดูดเข้าไปอ่ะ แต่อันนี้ปิดกุญแจปุ๊บ มันตัดปั๊มติ๊กไปเลย เออ แล้ว แล้วพอมันปัดตัดปั๊มติ๊กเสร็จปุ๊บ น้ำมันมันก็ไม่เข้า มันเข้าแต่อากาศล้วน ออกซิเจนล้วนไม่ใช่ไอดี สี่ครั้งนะ ขึ้นลงสี่ครั้งเนี่ย อืม ทุกวันด้วย มันก็กินน้ำมันทีครับ เนี่ย หัวฉีดเขาเลยทำมาแล้วมันคุ้มไง ที่มันจะให้ประสิทธิภาพ แต่ว่าหัวฉีดก็ต้องแลกมาด้วยเทคโนโลยีนะ <laughs> หมายถึงอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆ ที่มันควบคุมเนี่ย มันเยอะ คือหัวฉีดเนี่ย อิเล็กทรอนิกส์มันเยอะนะ นี่อันนี้เวฟร้อย อันนี้เวฟร้อยสิบไอ เห็นไหมต่อพ่วงข้าง อืม ประมาณนี้ คือส่วนมากมันจะเป็นหัวฉีดที่เป็น พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มันจะ work งานกว่า อืม ประมาณ คือถ้าเล่นก็เล่นด้วยความที่ว่ามีรากฐานหมายถึง พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มันก็มีรากฐานมาจากอ่าอะไรนะ ตัวของ เอ็น อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกสูบขนมปัง นะ เออ ประมาณนั้น คือลูกสูบขนมปังเนี่ย มันจะเป็นยุคแรก ๆ ที่มันจะใช้หัวฉีด แล้วพวกกล่อง อี ซี ยู อ่ะ คือกล่อง อี ซี ยู ในยุคแรกอ่ะมันจะเป็น EPROM E square PROM ที่มันจะกำหนดการจุดระเบิดกำหนดการฉีดน้ำมัน อืม เป็น cycle ของมันนะ คือยุคยุคนั้นอ่ะ เอ็น อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะ เป็นอะไรที่ว้าวมากอ่ะ <laughs> ทั้งลูกสูบขนมปัง เออ แล้วทั้งหัวฉีด ทั้งโช้คหัวกลับนะ แล้วก็อะไรอีกอะ upside down floating brake คือแค่ floating brake อะผมก็ว่าบ้าแล้วนะ <laughs> จานดิสอะไรมีจานดิสแบบนะ ให้ตัวได้อะเออ คือมันสุดยอดของสุดยอดอะมารวมที่ เอ็น อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ คือเขาก็วิจัยพยายามไอ้ปัญหาตัวนี้เกิดเขาก็แก้ปัญหาตัวนี้ ปัญหาตัวนี้เกิดเขาก็แก้ปัญหาตัวนี้ เพื่อให้เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ประมาณนี้ คือพอเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นปุ๊บ มันก็หล่อหลอมเข้ามาที่เวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ คือเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวแรกเนี่ย ที่เป็นหัวฉีดเนี่ย มันจะเป็นคาบูไคฮินนะ หัวฉีดมันจะกล่องควบคุมมันจะใหญ่มากที่ตัวหัวฉีดมัน อืม ตัวกำหนดเข็มอ่ะ ตัวแม่เหล็กดึงอ่ะ เออ คือมันก็พัฒนามาจนเทคโนโลยีไคฮินก็ป้อนมา maker เมืองไทยก็น่าจะผลิตได้แล้ว ในหลายๆรุ่นนะฮะ คือถ้ามันเล็กไปไม่คุ้มงาน อืม เราเราก็ต้องดูด้วยว่ารถรถเราวิ่งขนาดไหน ระดับยี่สิบสองกิโลไปกลับ ไปกลับทุกวันนะยี่สิบสองกิโลอ่ะ <laughs> มันก็ต้องเวฟร้อยยี่สิบห้า คือถ้าไปจ่ายตลาดไปตามตลาดนัดอย่างเงี้ย สามโลห้าโลก็เวฟร้อยสิบ อืม ถ้าเวฟร้อยยี่สิบห้าก็ยี่สิบโลขึ้น ถ้าเวฟร้อยสิบ สามโลห้าโล เออ คือมองให้มันออกอะว่าโจทย์เราคือมันใหญ่ขนาดไหน คือถ้ามันเล็กมากมันก็ไม่ไม่แมท หรือว่านานๆครั้งจะไปตัวเมืองอย่างเงี้ย เออ ดันไปออกเลยร้อยสิบ แล้ววิ่งจากตัวหมู่บ้านไปตัวอำเภอ จากตัวหมู่บ้านไปตัวอำเภอก็เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบโลอย่างเงี้ย เวฟร้อยสิบก็ไม่คุ้มนะ แล้วเผลอๆบางวัน บรรทุกสี่ห้าคนอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวก็มีเบาะด้านหน้า เออเดี๋ยวเอาไปเอามาอยากต่อพ่วงข้างค้าขาย คือต่อพ่วงข้างค้าขายอ่ะ มันจำเป็นนะ ต้องเป็นเวฟร้อยยี่ห้า เพราะว่าต่อพ่วงข้างค้าขายมันจะมีสัมภาระเยอะเลยอ่ะ อืม แล้วคาร์ดเวฟร้อยยี่ห้ามันใหญ่ คือคาร์ดเวฟร้อยยี่ห้าน่ะจำนวนแผ่นคาร์ดมันสี่แผ่นนะ นึกออกไหม คือของเวฟร้อยสิบจำนวนแผ่นคาร์ดมันสามแผ่น คือผ้าคาร์ดมันน่ะ เวฟร้อยเวฟร้อยสิบเนี่ย ผ้าคาร์ดมันสามแผ่น เวฟร้อยยี่ห้าผ้าคาร์ดมันสี่แผ่น คือถ้ามันสี่แผ่นน่ะ หมายถึงซีซีตัวมันเองอ่ะ มันก็ออกมาร้อยยี่ห้าด้วย แล้วผ้าคาร์ดมันตั้งสี่แผ่น แล้วโอกาสที่มันจะสึกหรอทั้งสี่แผ่นเนี่ยมันก็นานมันก็ทนไปนาน นึกออกไหม เออ ถ้าผ้าคาร์ดสามแผ่นเนี่ย แป๊บๆเดี๋ยวก็หมด <laughs> สี่เอาสมมติผ้าคาร์ดสามแผ่น ปีหนึ่งหมด ผ้าคาร์ดสี่แผ่นสามปีหมด นึกออกไหม คือปีเดียวหมดกับ สามปีหมดอ่ะ มันก็สามปีมันก็คุ้มกว่า นะเออคือความถึกความใหญ่มันอ่ะมันก็คุ้มกว่า แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยราคา <laughs> คือราคามันก็อัพเข้าไปอีก ตัวร้อยยี่สิบห้าเนี่ย นั่นแหละคือเวลาเขาออกแบบมิติอ่ะ ที่จะเป็นรถคันหนึ่งอ่ะ ภาระงานภาระอะไรต่างๆอย่างโซนิกใช่ไหมรถกระเทย คือรถกระเทยอ่ะ มันมีหม้อน้ำก็จริง มันก็ดูเทคโนโลยีไฮเทคนะ แต่ว่าคำว่ารถกระเทยอ่ะ มันเป็น มันใหญ่ขึ้นไงโซนิกร้อยยี่สิบห้าโซนิกร้อยห้าสิบอ่ะ คือตระกูลนั้นมันร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบห้า แล้วมีหม้อน้ำไปหน่วง คือเกินเกินงานอ่ะ <laughs> คือหม้อน้ำก็ต้องมีใบพัดที่จะปั๊มน้ำเข้าไปเลี้ยงวน ในหม้อน้ำด้วยนะ เออเราก็ต้องเสียพลังงานให้กับ ปั๊มด้วย มันก็กินน้ำมันเข้าไปอีกเนี่ยเห็นไหม คือโซนิกมันก็กินน้ำมัน มันก็ คือเกินงานอ่ะ อืมแต่ตัวนี้ไม่มีหม้อน้ำไง มันเป็นคีบระบายความร้อนใช่ไหม แล้วมันยี่ห้าไอ้ร้อยยี่ห้าซีซี พอรถมันวิ่งเร็วๆความอากาศมันก็ผ่านตัวถังผ่านคีบ ผ่านเสื้อสูบใช่ไหม มันก็พอดีอ่ะมันก็อยู่ได้ แต่ถ้าร้อยห้าสิบทำเป็นคีบอ่ะคือในประเทศไทยมันร้อนอยู่แล้วอ่ะ แล้วเอาเอาเอาร้อยห้าสิบซีซีมาทำเป็น ทำเป็นคีบอ่ะไม่คุ้ม คือมันไม่ work กับลูกสูบมันจะติด คือถ้าทางยุโรปอ่ะอย่างดูกติอย่างเงี้ยสมัยแรกๆดูกติก็ทำเป็นคีบนะ อืม L Twin อ่ะ แต่มาอยู่เมืองไทยอ่ะมันมันร้อนตลอดเวลา เออเพราะยุโรปมันอากาศหนาวมันมากกว่าอากาศร้อนใช่ไหมเมืองไทยมันอากาศร้อนมากมากกว่าอากาศหนาวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นร้อยร้อยห้าสิบก็เป็นคีบระบายความร้อนจะไม่ work จะต้องเป็นหม้อน้ำมันก็เป็นอีกโซนหนึ่งเป็นมันก็เป็นอีก อีกรายจ่ายหนึ่งอ่ะ คือถ้าสูงไปรายจ่ายมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าต่ำลงมา สมรรถนะถ้าต่ำไปก็ไม่คุ้ม นะประมาณนั้น คือร้อยสิบกับร้อยยี่สิบห้าต้องต้องวัดใจนะ เงินถึงหรือเปล่า วิ่งไกลหรือเปล่า <laughs> ถ้าไกลมากรถยนต์เลยดีไหมเออเนี่ย รถยนต์แบบเนี้ย คือมันก็ มันก็คุ้มงานกว่าเออ ถ้าไกลมากก็ไปรถยนต์ อืมอย่าง ไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยมีญาติอยู่เชียงใหม่ งานแต่งพอดีก็ต้องรถยนต์ ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ ไม่ไหวอ่ะมันเกินเกินงาน <laughs> นะประมาณนั้น คือเวลาเขาดีไซน์ตัวถังหรือว่า ออกแบบให้ความคุ้มค่าแต่ละอรรถประโยชน์ของมันมันก็มองออก อย่าง <coughs> มาสด้า Family สมัยก่อนใช่ไหม คือนานๆครั้งก็ได้นะ นานๆครั้งหมายถึงจากลพบุรี ลพบุรีสลับไอ้ ลพบุรีไปนครสวรรค์อย่างเงี้ยนครสวรรค์ลพบุรีอ่ะ มันแค่แค่สองจังหวัดใช่ไหม ลพบุรี บ้านหมี่ ตาคี ตากฟ้า ท่าโก ชุมแสงนครสวรรค์ ก็คือมันเป็นจังหวัดติดต่อกัน คือ Family ของ Mazda น่ะ ที่เป็นทรงกระบะเครื่องเบนซินน่ะสมัยนั้นนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้มีขายอยู่ป่ะ คือรถมันก็เป็นระดับ city นะคือข้ามแค่จังหวัดเดียวอ่ะ คุ้ม แต่เริ่มข้ามแบบโอ้โหเหนือจรดใต้อย่างเงี้ยมันต้องกระบะรุ่นใหญ่ คือเวลาเขาดีไซน์เขาจะมองก่อนสมัยดัสสัน คือดัสสันตัวมันก็เล็กๆนะมันเป็นสองแถวอ่ะ แต่มาพอไปมาเขามองว่ากระบะมันต้องเป็นหนึ่งตันอ่ะ เพราะว่ามันจะยัดไอ้อะไรนะ มันจะยัดเบรกยัดอะไรอย่างเงี้ย อืมเข้าไปด้วย เนี่ย คือล้อมันก็ต้องใหญ่ซุ้มเบรก จานเบรกดิสเบรกก็ต้องใหญ่ คือมันวิ่งเหนือจรดใต้อะใครจะไปเอาดัตสัน คือถ้ายังถ้ายังรักษาทรงดัตสันนะ หมายถึงเป็นทรงสองแถวอะที่แคบอะ แล้วมันขยายมิติอะไรไม่ได้อะ มันก็ร้อนนะสะสม แล้ว แล้วล้อ diameter มันจะเล็ก เล็กกว่ากระบะหนึ่งตัน แล้วความทนทานเหมือนนักกล้ามอ่ะ <laughs> คือนักกล้ามตัวมันเล็กมันก็มันก็ไม่ไหวใช่ไหมงัดข้อก็ยังไม่ไหวเลย เออ แล้วก็อะไรยกเวทยกอะไรอ่ะ คือนักกล้ามมันก็ต้องมี กล้ามเนื้อมัดตอยอะไรที่มัน กำยำขึ้นอ่ะ อืม นี่แหละ ประมาณนี้แหละ คือผลสุดท้าย กำหนด standard ของมันอ่ะมันก็เป็นกระบะหนึ่งตัน เพื่อให้ เพื่อให้มิติ ตัวรถอ่ะ มันได้พอดี ได้ระดับ ได้ระดับอ่าประเทศไทยอ่ะ คือเหนือจรดใต้ ขี่เป็น สามร้อยหกสิบห้าวันอ่ะเฉยๆ แต่ถ้าเป็นอเมริกาไม่ได้นะ อเมริกาสังเกตไหมรถรถเขาจะใหญ่กว่าเรา <laughs> คือมันขี่กันแบบ คืออเมริกาเท่ากับประเทศไทยสี่ห้าประเทศอ่ะ <laughs> คือมันกว้างอ่ะ มันก็ไปใหญ่ตัวรถมันก็ต้องใหญ่ คือมันเป็น truck อ่ะ <laughs> ตัวถังมันก็ใหญ่ขึ้น นึกออกไหม อืม ตัวรถมันก็ใหญ่ขึ้น ตัวล้อมันก็ใหญ่ขึ้น diameter ล้อมันก็กว้างขึ้น คือมันวิ่งข้ามรัฐอ่ะ แล้วความเร็วมันก็ต้องไม่ใช้ คือความเร็วจะมาใช้น้อยๆร้อยยี่สิบ เสียเวลาทำไม เขาใช้ร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย เออ มันข้ามรัฐแต่ละรัฐ รัฐเท็กซัส รัฐเพนซิลเวเนีย รัฐโอไฮโออย่างเงี้ย นิวยอร์กอย่างเงี้ย คือถ้ารถมันเล็กมันก็ ไปไม่ไหว มันก็ต้อง Cybertruck ขนาดรถไฟฟ้าก็ยังต้อง Cybertruck นะ ประมาณนั้น คือ รูปแบบที่เขา วางตั้งแต่ต้นน่ะ เขาก็จะหามิติ ที่เป็นแต่ละจังหวัด แต่ละประเทศ ถ้ายังหยุดอยู่ที่สองแถวอยู่ มันก็จะขยายอะไรต่างๆไม่พอ ขยาย port ขยาย drum brake ดิสเบรก คือมันไปไม่ไหวแล้วตัวน็อตมันเล็กอ่ะ มันทนทานไม่ไหว นึกออกไหม เหมือนนกอ่ะ นกอินทรีอ่ะ คือนกอินทรีสมัยก่อนมันก็ตัวใหญ่ใช่ไหม แร้งมันก็ตัวใหญ่ คือเมื่อก่อน ดาวโลกเนี่ย มันจะมี ความเป็น อากาศมันก็บริสุทธิ์ป่ามันก็เยอะ วิวัฒนาการนกอินทรีมันก็ตัวใหญ่ อืม แล้วมันก็เกาะยอดไม้มีต้นยางต้นอะไรเยอะแยะ คือสมัยมันเปลี่ยนไปนกอินทรีมันก็ อพยพหนีหรือมันก็ตายไปเอง เพราะว่าต้นไม้ที่มันจะเกาะที่มันจะทำรังก็หายหมด มันก็เหลือแต่นกเหยี่ยวตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> นึกออกไหม แล้วนกเหยี่ยวตัวเล็กๆจะให้บิน บินหนีหนาวมาอะไรมามันก็ไปไม่ไหวมันก็ต้องอยู่ในอาณาบริเวณของมัน พอเป็นไปมานกเหยี่ยวตัวเล็กๆมันก็ไม่เหลือ มันก็จะไปเหลือไอ้นกเอี้ยง <laughs> นะ คือวิวัฒนาการคือมิติในการดีไซน์มิติในการออกแบบ แต่ละอย่างเนี่ย ทั้งรถทั้งธรรมชาติ เขาก็ต้องวางข้อกำหนด นะให้มันเหมาะสมที่สุด ถ้าเล็กไป มันขยายอะไรไม่ได้มันทนทานไม่ได้มันก็ไม่คุ้มงาน นะฮะวันนี้จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจไลฟ์นี้ก็กดไลค์ด้วยนะฮะวันนี้สวัสดีครับ